ผู้หญิงที่หมอเห็นสวมชุดลุนตยาลุนตยาสีชมพูหวาน
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นน่ะเหมือน ลุนตยาผืนนั้นมีชีวิต
มีเรื่องราวมากมายกว่าจะเสร็จสมบูรณ์
แต่เพราะใครที่ทำให้ข้าต้องเป็นอย่างนี้ ความเจ็บแค้นของเราและคำมั่นสัญญาที่ท่านรับปากว่าท่านจะช่วยล้างมลทินให้กับเราบัดนี้มันถึงเวลาของท่านแล้ว
What's going on?
ไม่หมอก็เอล่ะใครสักคนต้องตายแน่ๆเลยนะคะ เขาอยากให้เอล่ะตายเหรอคะ
ผมจะไม่ยอมให้เจ้าหญิงทำร้ายเอลาเป็นอันขาดผมไม่ยอม
ใครกันที่ทำให้ข้าถูกประณาม ใครกันที่ทำให้ข้าถูกสำเร็จโทษตอบข้าที
ถ้าคุณเทียดเป็นอะไรไปฉันจะเผาลุนตยาผืนนี้
เจ้าไม่ต้องกลัว
เล่ห์ลุนตยาทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มครึ่ง
นี่เราฟังหมอตินมากจนหลอนไปแล้วเหรอเนี่ย
เริ่ม 25 พฤษภาคมนี้